สวัสดีค่ะ Suppanuch Suppanuch นะคะ ในคลิปนี้ Suppanuch จะมาชวนทำหมูสะเต๊ะค่ะ หมูสะเต๊ะนี้จะได้เนื้อหมูที่มีความนุ่ม หอมเครื่องเทศ พร้อมน้ำจิ้มที่แสนอร่อย และรสชาติของอาจาดที่มีความหวานกำลังดี เมื่อรับประทานคู่กับขนมปังอร่อยมากๆเลยค่ะ ขั้นตอนการทำก็ทำแบบง่ายๆ มาชมวิธีการทำกันเลย ในคลิปนี้ Suppanuch จะใช้เนื้อหมูสันในค่ะ หกร้อย กรัม ก็จะมาล้างทำความสะอาด จากนั้นก็จะมาหั่นหมู แบ่งครึ่งของหมู แล้วหั่นให้ได้ชิ้นหนึ่งประมาณ ห้า เซนติเมตรค่ะ ความหนาประมาณครึ่งเซนติเมตร หรือใครจะหั่นแบบไหนก็ได้ตามความชอบได้เลย มาเตรียมในส่วนของเครื่องปรุงที่จะใช้หมัก ใช้ผงกะหรี่ สาม ช้อนโต๊ะ ผงขมิ้น สาม ช้อนโต๊ะ น้ำตาลทราย หนึ่ง ช้อนโต๊ะครึ่ง น้ำตาลมะพร้าว หนึ่ง ช้อนโต๊ะครึ่ง ซอสปรุงรสฝาเขียว ห้า ช้อนโต๊ะ หรือใครจะใช้ซีอิ๊วขาวก็ได้ คนส่วนผสมทั้งหมดและนวดน้ำตาลมะพร้าวให้เข้ากัน จากนั้นจึงนำหมูมาใส่ จากนั้นก็จะนวดส่วนผสมทั้งหมดให้เนียนเข้าด้วยกัน ให้เครื่องปรุงซึมเข้าไปกับเนื้อหมูทั้งหมดค่ะ แล้วเติมกะทิ สองร้อยสิบห้า กรัม ค่อยๆนวดน้ำกะทิกับเนื้อหมู ให้น้ำกะทิซึมเข้าไปในเนื้อหมู จากนั้นก็จะปิดพลาสติกแรปแล้วนำเข้าตู้เย็น พักเป็นเวลา สอง ชั่วโมงขึ้นไป หรือข้ามคืนค่ะ จากนั้นจะมาทำในส่วนน้ำเชื่อมอาจาด ใส่น้ำตาลทราย สอง ถ้วยตวง น้ำส้มสายชูเศษหนึ่งส่วนสี่ถ้วยตวง เกลือครึ่งช้อนชา น้ำเปล่าครึ่งถ้วย แล้วก็นำไปตั้งบนเตาไฟ ใช้ไฟแรงในการเคี่ยว ค่อยๆเคี่ยวไปเรื่อยๆ จนกระทั่งน้ำตาลและส่วนผสมทั้งหมดเริ่มเดือด เดือดและเคี่ยวต่อไปอีกสักเล็กน้อย จนเป็นสีใสแบบนี้ ก็ปิดไฟยกขึ้นได้เลยค่ะ เทใส่ในชามไว้ พักให้น้ำเชื่อมเย็นสนิทแล้วมาทำในส่วนของน้ำจิ้มหมูสะเต๊ะ ตั้งกระทะให้ร้อนด้วยไฟแรง ใส่น้ำมันพืชครึ่งช้อนโต๊ะ น้ำพริกแกงกะหรี่ครึ่งช้อนโต๊ะ หรือใครจะใช้น้ำพริกแกงมัสมั่นก็ได้ จากนั้นตามมาด้วยน้ำตาลมะพร้าว หนึ่งช้อนโต๊ะครึ่ง น้ำมะขามเปียก หนึ่งช้อนโต๊ะ ค่อยๆผัดส่วนผสมทั้งหมดให้ละลายเข้าด้วยกัน เมื่อส่วนผสมเริ่มเดือด จะเติมกะทิ หนึ่งร้อย กรัมลงไป แล้วก็รอให้กะทิแตกมัน เคี่ยวไปเรื่อยๆ จนกระทั่งส่วนผสมทั้งหมดเริ่มข้นขึ้น จากนั้นก็จะใส่ถั่วลิสงคั่วอบบดละเอียดเป็นอันดับสุดท้าย ใส่ลงไป สอง ช้อนโต๊ะค่ะ น้ำจิ้มในสูตรนี้จะมีปริมาณเท่ากับเนื้อหมู สามร้อย กรัม แต่ Suppanuch ใช้ หกร้อย กรัม สามารถเพิ่มน้ำจิ้มเป็น สอง เท่าได้ค่ะ หลังจากที่หมักหมูสเต๊ะค้างคืนไว้ในตู้เย็นแล้ว นำออกมาแล้วก็นวดสักเล็กน้อย ก่อนที่จะนำไปเสียบไม้ค่ะ ไม้ที่จะนำมาใช้จะต้องแช่น้ำก่อน เพื่อให้ไม้อิ่มน้ำ เวลานำไปย่างไม้จะได้ไม่ไหม้ง่ายค่ะ จะเสียบให้ชมเป็นสองแบบค่ะ แบบที่เป็นไม้ใหญ่ก็จะนำไปเข้าเตาอบ ส่วนที่เป็นไม้เล็กก็จะนำไปย่างในกระทะ จะเปิดเตาอบไว้ที่ไฟ สองร้อย องศา จากนั้นก็จะเรียงหมูสะเต๊ะบนตะแกรงแล้วนำเข้าเตาอบเป็นเวลา ยี่สิบ นาที ในส่วนของไม้เล็กจะนำมาย่างในกระทะ จะทาน้ำกะทิบางๆที่กระทะ แล้วก็จะเอาหมูลงไปจุ่มในกะทิอีกครั้งก่อนที่จะนำไปย่าง จะใช้ไฟแรงในการย่าง คอยกลับไปกลับมาอย่าให้หมูไหม้ค่ะ เมื่อกลับอีกหนึ่งด้าน ก็จะมาแปรงกะทิอีกครั้ง เพื่อให้หมูมีความนุ่ม และมีความชุ่มชื้นจะได้ไม่ไหม้ง่าย ย่างไปเรื่อยๆ จนกระทั่งหมูสุก ใช้เวลา แปดถึงสิบ นาทีค่ะ ในส่วนที่เข้าเตาอบไว้ หลังจาก ยี่สิบ นาทีผ่านไป นำออกมาจากเตาอบ แล้วก็พลิกกลับอีกหนึ่งด้าน จากนั้นแปรงกะทิแล้วอบต่ออีก สิบ นาที เมื่ออบครบ สามสิบ นาที หมูสะเต๊ะก็เสร็จค่ะ แล้วก็จะเติมน้ำเชื่อมอาจาด ใส่ลงไปในแตงกวาหอมแดง แล้วก็พริกชี้ฟ้า เมื่อคนให้เข้ากัน น้ำจิ้มอาจาดก็เสร็จเรียบร้อย มาจัดจานเสิร์ฟกันเลย จะใช้ถาดไม้ ตัดใบตองเป็นวงกลม แล้วก็รองด้านล่าง จากนั้นวางหมูสะเต๊ะ แล้วก็ตักน้ำจิ้มอาจาด น้ำจิ้มหมูสะเต๊ะ แล้วก็วางขนมปังด้านข้าง วิธีการจัดจานง่ายๆ ก็เสร็จเรียบร้อยค่ะ ตกแต่งน้ำจิ้มด้วยผักชีสักเล็กน้อย เมนูหมูสะเต๊ะก็พร้อมที่จะนำไปเสิร์ฟแล้วค่ะ หมูสะเต๊ะที่ย่างในกระทะจะมีความฉ่ำของเนื้อหมูมากกว่าที่นำเข้าเตาอบ แต่ว่าจะใช้เวลานานในการย่าง เมื่อนำเข้าเตาอบก็จะทำได้ครั้งละมากๆ และทำทีละหลายๆไม้ได้ หรือใครจะสะดวกไปย่างในเตาถ่านก็ทำได้เช่นกันค่ะ รสชาติของหมูสะเต๊ะเมื่อจิ้มกับน้ำจิ้มและอาจาดอร่อยลงตัวมากๆ หรือจะมาห่อเป็นแบบสลัดโรลก็ทำได้ง่ายๆ นำแผ่นข้าวเวียดนามจุ่มน้ำสักเล็กน้อย จากนั้นก็ใส่ดอกไม้กินได้ ตามมาด้วยเส้นหมี่สลัดใส่หมูสะเต๊ะลงไป เติมน้ำจิ้มหมูสะเต๊ะอาจาด แล้วก็แครอท แล้วห่อให้แน่นพอสมควร แค่นี้หมูสะเต๊ะในรูปแบบของสลัดโรลก็เสร็จเรียบร้อยพร้อมที่จะเสิร์ฟแล้วค่ะ ขอบคุณมากนะคะที่รับชมแล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ